เต่าปูดำ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Black Softshell Turtle นับว่าเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่น่าทึ่งที่สุดในโลกนะครับ พวกมันเนี่ยเคยถูกประกาศว่าสูญพันธุ์ในธรรมชาติเมื่อปี 2002 แต่ กลับมีเรื่องราวการค้นพบที่น่าประหลาดใจนะครับ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเต่าชนิดนี้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่กลับมีประชากรเต่าปูดำจำนวนหนึ่ง อาศัยอยู่ในสระน้ำของวัดโบราณอินเดียและบังกลาเทศ ที่นั่น พวกมันเนี่ยได้รับการดูแลและเคารพนับถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลานับร้อยปี นี่คือเรื่องราวของสัตว์ที่น่าทึ่ง กับการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และความพยายามของมนุษย์ ในการอนุรักษ์พวกมันไว้ให้คงอยู่ต่อไปนะครับ โดยเต่าปูดำหรือเต่าบอสตามิ มีประวัติ และสถานะการอนุรักษ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยประวัติของมันเนี่ยในช่วงปี 1800 มีความเชื่อกันว่าเต่าชนิดนี้ถูกนำมาจากอิหร่าน สู่สระน้ำศาลเจ้าชิตะกอง โดยฮัสแรดบายาซิดบอสตามีและได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยเต่าปูดำเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในแม่น้ำบรามันตุตราตอนล่าง โดยลักษณะเด่นของเต่าพันธุ์นี้ก็คือ มีกระดองนิ่มและยืดหยุ่นได้คล้ายกับหนัง ไม่แข็งเหมือนเต่าทั่วไป กระดองไม่ยื่นออกมาจากลำตัวมากนัก มีลักษณะแข็งเล็กน้อย มีลวดลายและสีสันน้อย ส่วนหัวกับจมูกเนี่ยมีจมูกยื่นยาว เป็นท่อคล้ายท่อหายใจดำน้ำ มีลักษณะใบหน้าและจมูกเนี่ยแตกต่างจากเต่าทั่วไปจนแทบจะเหมือนตะภาพอยู่แล้วนะครับ มีขา ที่มีลักษณะคล้ายมือ และมีพังผืดระหว่างนิ้ว ผิวหนังเนี่ยมีสีดำและสีน้ำตาลเข้ม บางตัวเนี่ยจะมีจุดสีขาวหรือว่าเหลือง กระจายอยู่บริเวณหัวและขา โดยความกว้างเนี่ยจะกว้างประมาณ 15-31 นิ้ว หรือ 38-79 เซนติเมตร ยาวเนี่ยประมาณ 33-71 เซนติเมตร พื้นที่กระดองเนี่ยประมาณ 195 ถึง 868 ตารางนิ้ว ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบเนี่ยคือยาวประมาณ 89 เซนติเมตรนะครับ ตัวเมียเนี่ยมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 54 กิโลกรัม ส่วนเพศผู้นั้น ไม่ได้มีการบันทึกน้ำหนักเป็นทางการ แต่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเพศเมีย และบ่งชี้ว่าน่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ อายุไขเนี่ยก็เหมือนเต่าทั่วไปเนาะ อายุไขค่อนข้างยาวนานนะครับ โดยมีรายงานว่าเต่าที่อาศัยในศาลเจ้าเนี่ย มีอายุสูงสุดประมาณ 50 ปี มีอัตราฟักตามธรรมชาติ อัตราความสำเร็จเนี่ยเพียงแค่ 4-5% เท่านั้น ถือว่าน้อยมากเลยนะ แต่การฟักในการควบคุมเนี่ย สามารถเพิ่มอัตราการฟักได้มากถึง 75% เลย เรียกว่าเป็นเต่าที่ค่อนข้างโตที่เลี้ยงได้ดีนะครับ จำนวนไข่เนี่ยจะมีประมาณ 6-38 ฟองต่อครอก ระยะฟักไข่ 70-80 วัน ช่วงเวลาวางไข่คือช่วงเดือนเมษายน อาหารในธรรมชาติเนี่ยปกติมันก็กินทั้งพืชและสัตว์นะครับ ก็จะมีอะไรแมลงสัตว์ขนาดเล็ก หอยและปลาแล้วก็พืชน้ำ ส่วนในปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่พื้นที่มันอยู่เนี่ยมีคนอาศัยพลุกพล่าน เต่าปูดำจึงพึ่งพาอาหารที่คนให้เนาะไม่ว่าจะเป็นธัญพืช ผลไม้ แล้วก็เนื้อสัตว์บางประเภทนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลปัญหาตามมาก็คือ มันก็สัตว์ป่าทั่วไปไงพอมนุษย์ให้อาหารบ่อยๆเข้า มันก็สูญเสียพฤติกรรมการล่าเหยื่อตามธรรมชาติ และมันทำให้ยากที่จะระบุได้ว่าตกลงมันกินอะไรตามปกติในธรรมชาตินะครับ โดยวงจรการสืบพันธุ์เนี่ยเพศผู้พร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ 4 ปี ตัวเมียใช้เวลา 7-9 ปีจึงจะเจริญพันธุ์ ซึ่งเต่าพันธุ์นี้ก็มีช่วงเวลาจำศีลนะครับ โดยจะจำศีลตั้งแต่ปลายฤดูใบไม้ร่วงจนถึงฤดูใบไม้ผลิ โดยจะฝังตัวอยู่ใต้โคลนที่ก้นแม่น้ำหรือทะเลสาบ โดยช่วงจำศีลเนี่ยเต่าต้องการออกซิเจนน้อย แต่ก็ยังจำเป็นต่อการอยู่รอด โดยใช้วิธีการหายใจแบบสูบน้ำเข้าออกผ่านคอหอยนะครับ โดยมีเนื้อเยื่อพิเศษในคอหอยที่มีเส้นเลือดฝอยจำนวนมาก ช่วยดูดซับออกซิเจนจากน้ำได้มากขึ้น โดยอุณหภูมิร่างกายเนี่ยก็จะลดลงตามอุณหภูมิน้ำทำให้อัตราการเผาผลาญเนี่ยลดต่ำลงนะครับ โดยในช่วงปี 2002 เนี่ย IUCN ได้จัดให้เต่าปูดำเนี่ยอยู่ในสถานะสูญพันธุ์ในธรรมชาตินะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น พบเฉพาะในสระน้ำของศาลเจ้าบายาซิดบอสตามี โดยการเพาะพันธุ์เนี่ยในปี 2004 พบเต่า 408 ตัว โดยจำนวนลูกเต่าที่ฟักในแต่ละปีเนี่ย 2007 90 ตัว 2008 74 ตัว 2009 96 ตัว 2010 28 ตัว 2012 45 ตัว 2014 40 ตัว อันนี้คือในสถานที่เลี้ยงเนาะ ส่วนการค้นพบในธรรมชาติเนี่ย ในปี 2017 มีการค้นพบว่าเต่าปูดำในธรรมชาติที่หมู่บ้านออกอาคุกในเขตโวการัฐนากาแลนด์ประเทศอินเดียถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ และได้รับการยืนยันด้วยการตรวจผล DNA ว่าเป็นเต่าปูดำจริงๆ ไม่ใช่สปีชีส์อื่นหรือว่าสปีชีส์ใกล้เคียงหรือว่าไฮบริดนะครับ ซึ่งสาเหตุการสูญพันธุ์ในตอนแรกเนี่ยก็คลาสสิกเนาะการบุกรุกถิ่นที่อยู่อาศัย การปนเปื้อนน้ำและดินแถมบวกกับที่ตัวมันเองเนี่ยอัตราการรอดในธรรมชาติก็ไม่สูงเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ โดยผลกระทบของการอนุรักษ์เต่าปูดำในวัดเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเต่าได้รับการปกป้องจากผู้ล่าและศัตรูตามธรรมชาติก็ชาวบ้านเขานับถือเนาะ มีการดูแลและการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เป็นแหล่งรวบรวมประชากรเต่าที่สำคัญในการขยายพันธุ์ แต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นคืออาหาร เพราะว่าคนเนี่ยให้อาหารหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแล้วก็อาหารคน ทำให้เต่าเนี่ยขาดสารอาหารและมีภาวะทุพโภชนาการแถมอีกอย่างนึงก็คือมีไอ้คนเลวใจบาปบอกเลยใจบาปมาก เกิดการวางยาพิษในสระน้ำที่ศาลเจ้าบอสตามีในปี 2006 โดยการวางยาพิษนี้ส่งผลให้ปลาที่เป็นอาหารของเต่าตาย ระดับออกซิเจนในน้ำลดลงจนไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ในสระของวัดให้เหมาะสมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นควบคุมคุณภาพน้ำและปริมาณออกซิเจน จัดการระบบการให้อาหารให้เหมาะสม แล้วก็สร้างพื้นที่วางไข่ แล้วก็อนุบาลลูกเต่าด้วยนะครับ โดยความสำเร็จ ในการอนุรักษ์ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเลยนะ เมื่อเดือนธันวาคม 2024 ที่ผ่านมานี่เอง
This invented the black
ไม่กี่เดือนนี่เอง มีการปล่อยเต่าปูดำจำนวน 600 ตัว คืนสู่ถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติในเขตอนุรักษ์เสือ คาซิลังกา และอีก 160 ตัว ที่โลมาริบิว แต่ก็ยังมีโครงการอนุรักษ์อยู่ในวัดนะครับโดยมีการเก็บไข่จากรังธรรมชาติ
Population might be vulnerable.
เพื่อฟักในสภาพควบคุม
This population of black soft
อัตราการฟักไข่เนี่ยเพิ่มขึ้นไป 64% ในปี 2023 ลูกเต่า
thriving somewhere in the which is
ได้รับการเลี้ยงดูด้วยลูกปลาที่มีชีวิต แล้วก็การอาบแดดด้วย โดยเป้าหมายการอนุรักษ์โครงการ Black Softshell Turtle Vision 2030 เนี่ยตั้งเป้าว่าจะฟื้นฟูประชากรเต่าปูดำให้ได้ 1,000 ตัว ในที่ราบน้ำท่วมถึงของแม่น้ำรามันตุตราภายในปี 2030 นี้นะครับเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของการนับถือสัตว์เนี่ยก็ช่วยเต่าพันธุ์นี้เนี่ยรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยเต่าปูดำเนี่ยก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ความอยู่รอดท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก จากสัตว์ที่เคยถูกประกาศว่าสูญพันธุ์ในธรรมชาติ พวกมันเนี่ย ได้รับโอกาสที่ 2 ผ่านความร่วมมือระหว่างวัด นักอนุรักษ์ และก็ชุมชนท้องถิ่นนะครับ เรื่องราวของเต่าปูดำเนี่ยเตือนใจเราว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสมควรถูกสูญหายไปจากโลกนี้ และเมื่อเรามีความมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์เนี่ย ทุกชีวิตย่อมมีโอกาสที่จะอยู่รอดนะครับ ซึ่งนี่คือเรื่องราวของเต่าแห่งอินเดีย ซึ่งถือว่าน่าสนใจเนาะที่บอกไปความศักดิ์สิทธิ์บางครั้งมันก็ช่วยสัตว์ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงกับเต่าสายพันธุ์นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ